สวัสดีนะคะ พี่ YouTube บริษัท <chuckles> ไปไปไป ไปต่อ จะได้กี่ นาที 7:37 ฮอดบ้านอีกจักโมงตะเบิงรถติด ว่าใช้เวลา แค่บ่กี่โลเองใช้เวลาแบบ20กว่า อือฮึ อือฮึ รถติดติด ช่วงนี้เป็นช่วง คน ทำงานเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอันนี้ แต่งานสวัสดีนะคะกดเลือกแวะมาส่งกำลังใจ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะ สงวนขอแค่ใจ Channel สวัสดีนะคะกำลังเดินทางกลับมาส่งหลานไปโรงเรียนเนาะ ออกสายรถติด ไม่ทุกคนออกเสียงคุณเลยวะ <chuckles> รถติด เพิ่นหนีรถติด ข้อยก็ว่าสิหนีคือกัน มาต่อสี่แยก สี่แยกสี่แยกพุ่นแล้วก็สามแยก แล้วก็สามแยกอีกแล้วก็ฮอดสี่แยกบ้าน หัวใจกอดกอดบายบายขอบคุณนะคะมาให้กำลังใจนิดนึงก็ดีใจหมดแล้วเนาะ ฝากกำลังแรงใจ ฝากช่องกันเองนำแหน่เด้ออย่าทิ้งกันนะ โอ้อันไผเสียบเสียบหน้าเสียบหลังเสียบลงไป เสียบไปไผเสียบก่อนก็ได้ก่อนล่ะวะ แยกวัดใจอะ ใครถนัดเสียบ ใครเสียบเร็วคนนั้นล่ะได้ก่อน สี่แยก รอให้ว่างบ่มีดอกต้องเสียบอย่างเดียว โบกมือไม่ได้ไปขอบคุณค่ะ <chuckles> หัวเราะเนาะหัวใจกอดๆขอบคุณค่ะ โบกมือทักทายกันเนาะ อื ช่วงเวลาอันเร่งด่วน 2 โมงพอดีแล้วฮอดบ้านเดี๋ยวเบิ่งแนวสถานการณ์แบบ คนเขาก็รีบไปทำงานกันเนาะ ไม่ไป เพราะเจ้าสิเฮ็ดงานข้อยบ่ได้เฮ็ดงาน <laughs> งั้นไปฮอดก็ติดคือเก่านะเลยให้เพิ่นไป ต่างคนต่างไอ้นี่กันเนาะ เมื่อกี้นี่มีมอไซค์ขับรถมาเฉี่ยวกระจก ขับรถแล้วขอโทษพะนะ กดกระจกลงบ่ทัน เดี๋ยวสิไปดักอยู่หน้าบ้านอยู่ยามมื้อเช้า ขอโทษไม่ได้ทำสีรถอะ นิดเดียวยังเป็นพันเลย ทำสีรถ มาขอโทษบ่ได้คำขอโทษโทษเดียวบ่ได้เพราะว่ารถเบิ่งรอยกระจกจนเป็นรอยเนาะ เป็นรอยอะ เดี๋ยวเจอคุณอ้วนเดี๋ยวเจออยู่หน้าหมู่บ้านผ่านอยู่แล้วหมู่บ้าน ขับรถชนกระจกแล้วหนีเสย นี่ล่ะการขับรถเราไม่ชนเขาเขาก็ชนเรา อืม ช่วงเวลาเร่งด่วนก็เป็นอย่างนี้แหล้วพ่อใหญ่เจ้า เจ้าบ่ กันแยก แยกหน้าแยกหลัง สารพัดแยก โรงงาน หาอยู่หากินอีหลีล่ะคนก็ได้ ดูเด้อ อืม ขอบคุณสามดวงตา ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้าน อีกหลายแยกอยู่สามแยกสี่แยก หนึ่งข้างหน้าแยกข้างหน้า สองสามแยก สี่แยกบ้านฮอดบ้านพอดี พระก็หลายหลายแถวนี้ พม่า <laughs> พระเยอะ ถิ่นพระแถวนี้ แถวสมุทรสาครนี่ถิ่นพระ พระครอง คนไทยบ่ค่อยไอ้นี่ดอก แถวนี้พระครอง พระคุ้มครอง พม่า พม่าคุ้มครอง อือฮึ โม่แอร์เสียงดัง เสียงดังไปหน่อย ปานเทศกาลวะ จักหน่อยเขาก็เข้าโรงงานแล้ว สักแป๊บหนึ่งเขาก็เข้าโรงงาน แรงพนักงาน พลิกชีวิต ทุกครา คนเริ่มเข้าโรงงานหลายแล้วบัดนี้ คนเริ่มเข้าโรงงานบริษัท เยอะ ซั่วสิหมบบีบแตรได้เดะ แตรรถก็ดาย เฮ็ดไว้หัวเข่าพู้น ก็ขับรถมาว่าบีบแตรนับเที่ยได้วะ ขับรถ 10 กว่าปี 20 กว่า 40 กว่านี่ แต่ว่านับบีบแตรได้ แตรรถเฮ็ดไว้หัวเข่าพู้น หมบ ซั่วเราสิมาหมบบีบหาอยู่ หมบไป หมบไป พม่าเอ้ย พม่าเอ้ย โบกมือทักทาย ขอบคุณหลายๆ ที่ยังเป็นอยู่เป็นเพื่อนกัน หนึ่งดวงตา หนึ่งกำลังใจ จะกี่ดวง จะกี่คนก็ดีใจหมด ระบบส่งมาให้เท่าใดก็ดีใจหมด คือเป็นกำลังใจเนาะ กำลังใจให้กันและกัน จะได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนา กับดวง ต่อไปมันสิได้ติดกล้องใส่กระจกรถพร้อมตั่ว ติดกล้องวงจรปิด อีก10 นาที2 โมง 2 โมงเช้า 2 โมง ตอนนี้ก็รถติด บัดนี้ก็เริ่ม3 โมง เริ่มรถใหญ่ก็เริ่มออกแล้วบัดนี้ เพราะตอนนี้รถใหญ่เขาติดเวลาเนาะ ติดเวลา2 โมง 3 โมง รถจั่งค่อยแล่นได้ รถใหญ่จะไม่มีเวลาวิ่งทั้งวันเหมือนรถเล็ก นอกจากแล่นได้แถวปริมณฑล ในเมืองก็ติดเวลา ออกไม่ได้ก็หาที่จอด อันนี้เปิดแต่เช้า 8 นาที 2 โมงตอนนี้ อีก8 นาที ขอบคุณนะจ๊ะ ดวงตาเข้าๆออกๆ ขอให้หลั่งไหลเข้ามา เป็นบุญตาวาสนาสูงส่ง ลมหัวกุดเข้ามาแหน่เด้อ ขาย ขาย ขายอะไรเอ่ย ขายแป๊บ ทำผ้าใบ กันสาดอ๋อ เนาะขายแป๊บซี่ สวัสดีจ้า พี่วรวุฒิมามามา 7:52 53เหลืออีกบ่โดนก็2 โมง <laughs> เริ่มสองครับ เป็นไดไก่ไปไก่ไป สู้ๆเด้อ สู้ๆนะคะพี่วรวุฒิบักทุเรียนออกดีบ่หมักทุเรียน ทุเรียนแพงปีนี้คือสิบ่ได้กินดอก <laughs> ได้กินหิมหนึ่งลูกซื้อมาให้ <laughs> ลูกสาวซื้อมาให้กินเนาะหิมหนึ่ง เขาซื้อมาอั่นเป็นกล่องอะกล่องพรีเมียมแหมมันแพงโพดเลยว่าโอ้แพงปานนี้ก็กล้าซื้อเนาะซั้นดอก หมู่เขาแกะไว้ แต่ตุ๊กแกได้กินแล้วทุกปี จักหน่อยทุเรียนจันทน์เบิดก็ทุเรียนใต้ตั่วบัดนี้ ใกล้แล้วใกล้จะครบปี <laughs> เดือนไหนเดือนไหนครบปีเดือนหน้าบ่ ก็ผ่านเร็วๆเด้อเปิดทิ้งไว้เลยเปิดทิ้งไว้ ถ้าดวงตาเราไม่เยอะมันก็ขึ้นบ่ได้เนาะ อือแม่นทุเรียนปลูกยากมากเลย กันเองเคยเอาไปปลูกที่สวนหลายรอบแล้วมันตุยหมดเลย ปลูก เริ่มพอจะใหญ่แหน่ก็ไอ้นี่เพราะว่ากันเองบ่ได้อยู่รักษาเนาะบ่ได้อยู่แบบดูแลอะ เขาเรียก ดอก ครับไม่ได้ไข่ ไข่ลวก <laughs> ร่วงหมด กรกฎาอ๋อเดือนกรกฎาครบปี พอๆกันตอนนี้กันเองก็เดือนกรกฎาได้ครบปีอะ ใกล้แล้วดันเอาดันเอา ถึง3ไป3ยังกันเองก็เหลืออยู่แค่400กว่าเอง กันเองก็กรกฎาถึงปีคือกันที่ไลฟ์สดมาแต่ว่าช่วงแรกๆก็ไลฟ์แหน่บ่ไลฟ์แหน่จั่งซี้นะ คันแม่นตั้งใจไลฟ์ก็สิ ครบแล้วแหละ ส่วนใหญ่สิเอาภาพนิ่งไลฟ์สดซุมื้อนี้นะ เอาหน้าออกก็ไม่มีใครมานะ <laughs> ต้องเอาหน้าปลอมๆใส่แหละ พอให้ระบบเพิ่นจำได้แหน่ ก็ยังดีเดะสอดแจ้งก็ได้ดวงตามา ก็หลักร้อยก็ยังดีกว่าบ่ได้นะตื่มกันไป พอได้สะสมกัน ชั่วโมง2ชั่วโมงเมื่อวานนี้กันเองก็บ่ได้ไลฟ์ ยามมื้อวันบ่ได้เปิดไลฟ์ไว้เลย ก็เปิดไว้ก็ไม่ได้คุยหรอกเนาะ ปวดแข้วไหมปวดฟัน ก็ขอโทษขออภัยทั้งระบบทั้งอัน พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่เข้ามาหาเนาะบ่ค่อยได้ทักทายเนาะบางเทื่อก็พิมพ์คุยเอาจั่งซี้นะ ตอนนี้เหรอ ขาดอยู่4ใกล้แล้วแหละ ว่าจะดันให้มันจบเดือนนี้มันจะจบไหม ถ้าดวงตาเยอะก็ได้เร็วเดะ ถ้าดวงตาไม่เยอะก็ ไปเรื่อยๆอะ บางวันก็ได้หลายอยู่แล้วแต่ระบบเนาะ แล้วแต่ระบบ บางวันหลักก็โออยู่ คันบ่ไลฟ์มันบ่ขึ้นอีหลีน่ะหลักกิโลอะ ต้องไลฟ์ อือขนาดจะถึงบ้านแล้วเดะนี่ยังรถติด ใกล้แล้วล่ะสู้ๆไปเดี๋ยวก็ถึงเนาะ เพิ่นบ่เอาไว้ ผสมปุ๋ยดอกมั้งระบบ <laughs> เพิ่นสิส่ง ให้ผ่านซุคนอยู่ดอก แต่จะช้าจะเร็ว ขึ้นอยู่กับระบบกับเราความขยันของเราเนาะ กันเองขาดอยู่อั่น400หน่อยๆอะ400กว่าๆก็ถึงแล้ว ก็จะเข้าเส้นชัย แต่สงสัยสิได้แก้เหลืองอยู่ดอก แต่แก้เหลืองนี่ยังบ่ทันได้รู้ เพราะมันมีคลิปให้แก้เหลืองอยู่ ยังบ่ทันได้ไปแก้ คือว่าให้ผ่านก่อนไง จั่งจะไปเอาออกอะ ขอตัวก่อน กินข้าวก่อนครับ โอเคจ้า ได้หยังน้อกินข้าวเช้า กินเผื่อแหน่เด้อ กินเผื่อกันเองด้วย ทำงาน ทำงานเนาะ คนต่างจังหวัดนี่บ่ค่อยมีเวลาอีหลีเด้อ ถ้ากลับบ้านไปเหมือนกันเด้ กันเองนี่สิบ่มี แทบสิบ่มีเวลาเลย เห็นแล้วสงกรานต์นั่น กลับบ้านไปสงกรานต์บ่ได้เล่นสงกรานต์ดอก เฮ็ดแต่เวียก ผสมปูนอยู่หั่นล่ะ <laughs> สงกรานต์ผสมปูน บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เล่นน้ำนำเพิ่นดอก ไม่ได้เล่นน้ำ ไม่ได้เล่นอะไรเลย ชีวิต 2 โมงแล้ว 2 โมงแล้ว แถวนี้เสียบแหน่ไวเด้ นี่ล่ะผลของการรถติดเป็นจั่งซี้ล่ะ ไปส่งสายหลาย 2 โมงจนได้ ขอรอเลย ปกติไปกลับใช้เวลาประมาณ 10 กว่านาที อันนี้ไม่ใช่เลย รถติด ออกสาย ออกสาย ว่าใช้เวลาตั้งขนาดเดินทางมาจากโรงเรียน 20 กว่านาที ป๊าด รถมันติด ขนาดใกล้ๆ นึงเด้ ขาข่อยก็จังแล้ว ขาจังแล้วเด้อ เหยียบคานแล้วก็ได้ พลิกชีวิตผู้ข้า อื้อหือ มะยมก็เต็มหน้ารถอยู่ ร่วงเต็มเลย มีบ่อยากคือเพิ่นว่าอีหลี พู้นแยก สี่แยกข้างหน้า โอ้ โอ้ <laughs> ขี่จักรยานยังไวกว่า คันรถติด ขับจักรยานเร็วกว่าเด้อ โรแมนติก โรแมนติก เห็นไหม รถติดเลย นู่น จักรยานแซงได้ เห็นไหม บ่แม่นว่า บ่แม่นเว้าเป็นนี่ จักรยานแซงอีหลีเด้ รถติด ไผเสียบเร็วคนนั้นน่ะได้ ใครไม่เสียบคนนั้นไม่ได้ไปง่าย ตำรวจคือมาแต่เช้า จับพระตัวนั้น เนี่ย เข้าโรงเรียนแล้ว มันก็เลยไม่เท่าไหร่ เมื่อเช้านี้อีมาลุงตุงนังแถวนี้ ขนาดในหมู่บ้าน ขนาดในซอยเด้ ขนาดในซอยนะเนี่ย ยังติดเลย อือฮึ เอา นึกว่าไฟดับ โทรศัพท์ข่อย ยังบ่ทันได้ตื่นตอนนี้ เขายังไม่ตื่นเลย โอ้ย เดี๋ยวขอโทษเด้อค่ะ แสง แสง ยายแสง สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ พี่ปุ้ยฝ้าย สวัสดีพี่วรวุฒิ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดี พี่สงวน อันไฟส่อง อุ้ย ไฟส่องมานะ ว่าสิว่าแดดส่อง <laughs> เย้ว หัวใจกอดๆ เนาะค่ะ โอ้ ใช้เวลาตั้งว่า 30 นาที